อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็ฝนเพิ่งตกไปนะครับ อ่า ทางอำเภอกันทรมนะครับ อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนผู้ชมเข้ามาก่อน อ่า ไหนๆเข้ามากันยังเข้ามากันยังครับ อ่า โอ้ คนเข้ามาดูแล้ว สวัสดีครับ อ่า ที่นี่คือเขื่อนหัวนานะครับ อ่า จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่าอำเภอกันทรารมเนาะ อยู่ตรงประตูเมืองอุบลราชธานีนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่บอยจะพาดูชมความสวยงามของเขื่อนหัวนานะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่คนมาถ่ายรูปเซลฟี่เยอะแยะนะครับ อ่า ช่วงเย็นๆนะครับ อ่า ไปพาไปดูเลยดีกว่า อ่า นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตอนนี้ก็น้ำนิ่งๆดีนะครับ อ่า เหมาะสำหรับการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มาท่องเที่ยวครับ อ่า เดี๋ยวพี่บอยให้ดูซิปริมาณน้ำเป็นแบบไหน อ่า อันนี้ก็เป็นปริมาณใต้เขื่อนหัวนาครับ สวัสดีครับ คุณหมูออมสิน อ่า เดี๋ยวเราดูต้นต้นน้ำซิ อ่า โอ้ สวยนะ อ่า สวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับทุกท่าน อ่า เดี๋ยวพี่บอยจะพามาดูความสวยงามนะครับ โอ้
Maximum flight altitude reached.
อ่า เดี๋ยวพี่บอยตั้งค่าใหม่แป๊บหนึ่ง อ่า วิวสวยไหมครับ สวยนะ สวยนะ อ่า เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพี่บอยตั้งค่าโดรนใหม่ก่อน โอเค อ่า วิวสวยนะครับ อ่า นี่คือตรงต้นน้ำของเขื่อนหัวนานะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูตัวเขื่อน อ่า สัญญาณภาพและเสียงชัดดีไหมครับ อ่า ก็ลองมาเที่ยวนะครับ เย็นๆเนี่ยเขาจะมีสวน สวนข้างๆ อ่า เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวมากเลย อ่า เดี๋ยวพาดู อันนี้ก็เป็นเขื่อนหัวนานะครับ อ่า อันนี้พี่พี่บอยบินโดยการใช้โดรนนะครับ อ่า ประตูระบายน้ำก็เปิดเต็มนะครับ อ่า ฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้เองครับ อ่า จะมีเสียงคลื่นๆเลยนะ แถวไหนตกบ้างเอ่ย บอกพี่บอยนะครับ อ่า ดูสวยงามไหมครับ อ่า คนก็ชอบมาเซลฟี่เล่นนะครับ อ่า อ่า ชัดเนาะ อ่า เดี๋ยวพาบินวนๆดู ดูความสวยงาม อ่า ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ อ่า ทางมาอุบล อ่า ตรงซุ้มประตูเมืองอุบลนะครับ มีสวนให้ ให้เราถ่ายรูปเล่นเยอะนะครับ อ่า สวน สวนเขาจัดเป็นสวนเยอะแยะเลยข้างๆครับ กำลังสวยเลย อ่า นี่ก็เป็นเขื่อนนะครับ หัวหน้าน้ำก็ยังนิ่งๆอยู่เนาะ อ่า อ่าวิวสวยนะข้างๆก็จะมีสวนนะเดี๋ยวพี่บอยพาไปดูสวนนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูตัวเขื่อนก่อนฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้ครับ อ่าฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้ อ่านี่เป็นความงามนะอันนี้มาบินให้ดูนะครับใครที่มาอุบลก็ บางครั้งก็ลองลองแวะมาเล่นๆดูนะครับอ่ามาถ่ายรูปเล่นก็ได้ครับอ่าช่วงเย็นๆอีก แถวนี้เขาจะพาลูกเล็กเด็กแดงพาครอบครัวมาออกกำลังกายกัน อ่าคุณหมวมศิลป์บอกน่าเที่ยวนะอ่า สวนสวยนะเดี๋ยวพี่บอยพาไปดูสวนครับ อ่าเขาจะมีของขายนะมีแม่ค้าส้มตำด้วยมาขายอยู่ตรงนี้ อ่าวิวสวยครับวิวสวยอันนี้เดี๋ยวบินให้ดูนะครับวิวข้างทางตัวนี้ก็จะเป็นสวนอยู่ซ้ายขวานะครับ อ่านี่ก็เป็นสวนนะเดี๋ยวพี่บอยให้ดูสวนตรงนี้ สวนด้านขวาจะสวยกว่านะครับเหมาะสำหรับ อ่ามา เดินเล่น ชิวๆนะครับ อ่านี่ก็เป็นสวนเขาจะเปิดช่วงเย็นๆนะครับ อ่า นี่เป็นสวน ก็ ช่วงเย็นก็เขาก็จะพาลูกหลานมาออกกำลังกายตรงนี้นะครับอ่ามาวิ่งได้นะครับอ่ามาถ่ายรูปเล่นนะครับเป็นสวนหย่อมเล็กๆอ่ากลางข้างแม่น้ำมูลนะครับอ่าเป็นไง มีกระต๊อบด้วย อ่า สวัสดีครับคุณลิงขี้ดื้ออ่าแล้วก็มีกระชังปลาด้วยนะอยู่ฝั่งตรงข้ามครับเดี๋ยวพี่บอยจะพาไปดู อ่าธุรกิจ กระชังปลาเนาะที่เขาทำกระชังปลากันอ่ามีใครเคยเห็นบ้างไหมอ่าเดี๋ยวพาไปดูกันอ่า เห็นไหมครับอ่าปลาที่เรากินกันแถวนี้ครับเนี่ยมาจากกระชังปลา ไม่มั่นใจนะว่าเขาขายหรือเปล่า อ่าสวัสดีครับคุณเป้ซิ่งครับอ่านี่ก็เป็นกระชังปลานะครับ ก็เป็นธุรกิจท้องถิ่นนะครับ อ่า อยู่อำเภอกันทรารมครับ อ่าเห็นไหมกระชังปลายาวเลย อ่าเป็นหมู่บ้านของกระชังปลานะครับ มีปลาอะไรพี่บอกก็ไม่รู้นะว่ามีปลาอะไรเขาขายหรือเปล่า อ่า บรรยากาศดีครับสวยมากเลย อ่าเป็นแม่น้ำมูลนะครับ อ่า สวยนะสวยนะ อ่าเดี๋ยวบินย้อนกลับมาให้ดู แซบ อ่านี่คือเป็นตัวเขื่อนนะครับ อ่า เป็นไงสวยไหมอ่า บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี อ่า ไม้ดอกยังไม่ออกครับตอนนี้ปกติมีไม้ดอกนะแต่ว่าไม่ใช่หน้ามันตอนนี้มีมีดอกอยู่ครับมีดอกอยู่ครับเพียงแต่ว่ามันเขียวมากครับ เขียวมากเลยมันจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ต้องมาดูใกล้ๆครับไม้ดอกมีนะมีเยอะเลยครับ แต่พอดีเราบินจากโดรนจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จะเห็นเป็นสีเขียวมากกว่า อ่าบรรยากาศดีครับอ่า อ่าเขื่อนหัวนาอยู่ตรงไหนนะครับ จำซุ้มประตูเมืองที่เขาบอกเป็นประตูเมืองอุบลได้ไหมครับ ทางมาอุบลนี่แหละไอ้ที่ซุ้มประตูเมืองแปลกๆครับ <laughs> แล้วก็ผ่านซุ้มประตูเมืองมาอยู่ซ้ายมือครับ อ่า ซุ้มประตูเมืองอุบลนะครับ ที่เป็น เหมือนกีบดอกบัวแปลกๆครับ อ่า ที่เขาดราม่ากันบ่อยๆ <laughs> อ่า แล้วพอขึ้นทางโค้งมาก็อยู่ซ้ายมือครับ อ่า นี่คือเขื่อนหัวนานะครับ อ่า บรรยากาศดีนะ เดี๋ยวพี่บอยจะ บินรอบๆ อีกสักหน่อยให้ดูแล้วกัน อ่า ดูบรรยากาศของเขื่อนหัวนานะครับ อ่า อย่าลืมนะกดแชร์ด้วยนะ อ่า บอกให้เขารับรู้ว่า ศรีสะเกษมีสถานที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยครับ อ่า พี่บอยก็พามาบินดูความสวยงามนะครับ อ่า นี่ก็เป็นแม่น้ำมูลนะครับ ที่จะไปอุบลนะครับ แม่น้ำนี้ก็จะต่อมาจากเขื่อนราศี อ่า ก็ สวยงามนะครับ อ่า แม่น้ำมูลบ้านเราเป็นเส้นเลือดใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่า เส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตนะครับ ก็จะไปบรรจบอยู่ที่ แม่น้ำสองสีคือแม่น้ำโขงเรานั่นแหละครับ อ่า อยู่อำเภอโขงเจียมนะครับ อ่า ก็จะมีธุรกิจกระชังปลานะ อ่า มีธุรกิจกระชังปลาด้วย เป็นไงสวยไหมเรามองจากมุมสูง แม่น้ำมูลสวยๆเลย ฝนก็เริ่มมาแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนตกไปแล้วรอบหนึ่ง อ่า เดี๋ยวบอยจะหมุนลำกลับให้ดูนะครับ ความสวยงามอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า โอ้เนาะแม่น้ำมูลกว้างมากเลย สวยมากเลย อ่า นี่ก็เป็นเขื่อน หัวนานะครับ โอ้ ว้าว อ่า สวยมาก มีสวนนะด้านซ้ายมือด้านขวามือครับ อ่า เหมาะสำหรับใครที่ พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ อ่า โอ้ ด้านขวาก็จะเป็นทุ่งนาสวยๆนะ อ่า เห็นไหม โอ้ ทุ่งนา เนี่ย สวยไหมครับ อ่า โอ้ สบายตามากเลย เขียวขจีหมดครับช่วงนี้ อ่า พักจากสายตาคอมมาดูทุ่งนา โอ้ สวยมากเลย อ่า ความงามความงาม ชอบใช่ไหม โอ้ ตรงกลางนี่จะเป็นสวนนะครับ อ่า จะเป็นสวนหมดเลยครับ เนี่ยครับ จะสวนหมดเลย ที่เห็นทางเดินนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามองจากมุมสูงมันจะ เขียวๆ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะ มันจะเขียวไปหมดเลย แต่ว่ามีไม้ดอกนะครับ อ่า จะออกดอกมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ก็เป็นภาพรวมของเขื่อน หัวนานะครับ ถ้าเรามองจากมุมสูงก็คือมุมโดรนนี่นะครับ อ่า สวยครับสวย เป็นเส้นเลือดใหญ่เราหันไปข้างหลังสิ ข้างหลังก็จะเป็นไปทาง โอ้ ตรงนี้สวยนะ เขียวไปหมดเลย ทางนี้จะไปทางไปอุบลนะครับ แม่น้ำมูลนี่แหละครับ เข้าอำเภอวารินนี่แหละ แม่น้ำมูลเส้นนี้ เขียวหมด อ่า พอดีพี่บอยมาอุบลครับ ก็เลยแวะมา บิน ถ่ายรูปเล่น แฟนอยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงครับ อ่า หมอศิลป์แฟนคนไหนครับ ระบุด้วยนะ <laughs> โอ้ สวยเดี๋ยวเราจะบินโฉบเขื่อนให้ดูนะครับ อีกรอบหนึ่ง อ่า หมอศิลป์แฟนคนไหนคะ <laughs> บอยแซวเล่นแซวเล่น อ่า ไปเดี๋ยวพาดูเขื่อนกัน จะบินลอดเขื่อนกัน ตอนนี้น้ำนิ่งมากเลยครับ น้ำนิ่งมากเลย นิ่งมาก บรรยากาศดีมากเลยครับ บรรยากาศเย็นสบายครับ ช่วงเย็นๆนะครับ พี่บอยแนะนำนะ มาออกกำลังกายก็เปลี่ยนบรรยากาศดีครับ ขับรถพาครอบครัวมา แต่ก็ต้องจับดีๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นเขื่อนมีน้ำอะเนาะ อ่า คิดถึงแฟนเก่าเลย ปาติโท <laughs> อ่า พี่บอยบินมา โอ้ บินไกลมากเลยครับ ให้ดูตัวเขื่อนชัดๆอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เขาก็เปิดประตูครบหมดแล้วครับ เป็นความงามที่หนึ่งนะครับ อ่า บางคนยังไม่เคยมาเลยนะครับ มีเกาะกลางน้ำด้วยเหรอครับพี่บอย อ่า มีครับ มี เกาะจะเป็นสวนนะครับ อ่า สวัสดีครับ คุณวิจิตรนะครับ อ่า สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้ก็มีสาวๆ ตอนนี้มา มาเยอะอยู่เหมือนกัน อ่า สาวๆหนีเรียนมาเที่ยวกัน <laughs> เลิกเลิกเลิกเรียนแล้ว เลิกเรียนแล้ว <laughs> อ่า ว้าว เป็นไง สวยนะ อ่า โอ้ พี่บอยก็พาบินเล่นสนุกเลย อ่า เป็นไง สวยนะ อ่า เขื่อนสวยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสวนอีกรอบนึง ก่อนเราจะกลับกัน อ่า ทางขวานะครับ ก็จะเป็นสวนสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็มีถนน มี พี่บอยว่าถ้าใครมาช่วงเย็นก็มาถ่ายรูปเล่นก็ได้ครับ แล้วก็มาออกกำลังกายวิ่งสักรอบสองรอบครับ อ่า มีไฟให้ด้วยนะครับ อ่า <laughs> อาจจะมีผู้สาวเนี่ย เสียงผู้สาวครับ แทรกเข้ามา <laughs> อันนี้จะเป็นสวนนะครับ สวน อ่า อาจจะดูเขียวๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ อ่า เดี๋ยวเราลองบินเข้าไปดูในสวนสิ อ่า สวนก็มีต้นไม้ร่มรื่นนะครับ อ่า ตามแบบฉบับ อ่า อ่า สวนสวยนะ สวนสวยนะครับ เหมาะสำหรับการ ผู้สาวหลายครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่ <laughs> อ่า นี่เขาก็พาลูกมาเล่นกัน นี่มีไม้ดอกด้วย อ่า พามากันเพียบเลยครับ อ่า นี่ก็เป็นผู้สาวนะครับ อ่าดูผู้สาวมาเพียบครับ อ่า อ่าเขาบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้พี่บอยซูมเลย อ่าเห็นไหม ผู้สาวกันทรม อ่า <laughs> ฟ้องด้วยภาพ <laughs> อ่าทางนี้ก็มีสวนนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูสวน อ่านี่ก็มีสวนนะครับ เข้าหาคนบังคับอยู่ อ่า แต่จะขยากขึ้นสูงนิดนึงครับ อ่าแต่ว่าสวยนะสวยนะ อ่า อ่าอยู่กันทรมครับเขื่อนหัวนาครับอ่า อ่าเดี๋ยวแบตพี่บอยหมดแล้วครับ อ่าเดี๋ยวพี่บอยก็เดี๋ยวจะลากันไปด้วยภาพภาพนี้แล้วกัน บอกอีเมล <laughs> โอเคแบตพี่บอยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวไปหาผู้สาวฮะ อ่าสวยนะทางซ้ายทางขวาก็บรรยากาศดีครับ คนมาหลายอยู่ครับ อ่า ก่อนกลับก่อนกลับ <laughs> อ่า อ่าเห็นไหมผู้สาวมาหลาย อ่าโอเคเป็นไงชอบไหม อ่า อ่าแล้วพี่บอยก็บินเล่นสนุกเลย อ่าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่นี่ เขื่อนหัวนานะครับ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่บอยไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมแชร์นะ